หน้าวัดนี่จะอยู่ติดน้ำโขง ทางคมนาคมแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นเรือ ไอ้ด้านที่ติดถนนด้านนี้เนี่ยที่มันเป็นหน้าวัดปัจจุบันนี่มันคือหลังวัดนะ ตรงเนี้ยมันคือหลังวัดหน้าวัดจริงๆคือตรงนั้น แล้วก็แนวของวัดก็อยู่ที่เนินน่ะ น้ำโขงเซาะ น้ำโขงเซาะ
โค้งไม่อยู่ไหนนะ
ทีนี้เขาทางไอ้ กรมเจ้าท่าเขาก็มาทำตลิ่ง
เออ
ไอ้ กันดินทรุดกันดินทรุดพังลงไป
และกุฏิสี่หลังอีกสองหลังของใครฮะ
อันนี้ของหลวงปู่ชอบ
ชอบหลวงปู่หลุย
อันนี้หลวงปู่หลุย
สองพันท่าน2444 ใช่ไหม
เออเออ
หลวง
แล้วไอ้แต่กุฏินี่มาสร้างกันทีหลังปี02สร้างให้ท่านอยู่
อ๋อ ให้ท่านอยู่
อันนั้นหลวงกุฏิหลวงปู่หลุย
หลวงปู่หลุย มาอยู่ก่อน
หลวงปู่หลุย
อ่า
ที่ว่าหนังเรื่องตุ๊กแกลักแป้งนะครับมาถ่าย
อ๋อมาถ่ายที่นี่เหรอ
ถ่ายที่นี่ถ่ายที่บริเวณลานนี้กุฏิสองหลัง
โอเคแล้วไม่ใช่ที่มีพระไอไฟพญานาคไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะที่เชียงคานอ่ะตุ๊กแกลักแป้งนะเขาจะมาถ่ายที่กุฏิหลังนี้
อ๋อ พญานาคแป้ง โอ้เนี่ยมาตามรอยตามจนเจอเนี่ยโอ้
เพราะเดิมทีวัดท่าแขกเนี่ยมันเป็นวัดร้าง
วัดล้าง
สร้างมา300 กว่าปีแล้ว
โอ้
ที่ตามหลักศิลาจารึกอ่ะ
ครับครับ
อันนี้เจดีย์นี่ไอ้ก็คือจะทำขึ้นมาทับอันเดิมนะ
อ๋อเป็นเจดีย์พระวันเดิม
เดิมทีตอนมันเป็นวัดร้างน่ะมันไม่มีพระอยู่แล้ว คนเขามาลักลอบขุดเอาของเก่าอ่ะมันเอารถไถมามันมาไถ
อ๋อของที่ฝังเอาไว้ หายไปเลย
เจดีย์เลยอ่ะ
โอ้โหทำไม
ก็เหลือแต่ซากอิฐเก่าที่เก็บไว้
บาปอย่างนั้น เออเหรอครับ
แล้วมันเอาสมบัติต่างๆไปอ่ะ
ไปหมดแล้ว
แต่ที่เหลือเนี่ยคือพุทธรูปบนโบสถ์3 องค์พุทธรูปโบราณนะที่ไม่มีใครเอาไปได้
ที่ อ๋อยังอยู่
คือมันมีคนพยายามเอาไปแต่มันตายมันวิบัติ
ตายอ๋อ
มันเป็นพระที่ เป็นพระหลวงปู่ชอบบอกมันเป็นพระสามพี่น้อง
พระของท่านน่ะ
ผู้บารมีท่าน
ผู้มีท่านน่ะนะ
แล้วนาคปกปักรักษาเอาไปไม่ได้
อ๋อเอาไปไม่ได้เลยอ๋อ
อันนี้แหละ และเป็นพระที่มีอายุเยอะแล้วนะ เป็นศิลปะทวารวดีนะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ศิลปะแบบลาวทางนี้นะ
ธาราวดีธาราวดีก็ละพันปีได้ไหม
เอเชีย
อ๋อ
ท่านเป็นเจ้าภาพ ท่อนไม้จันทร์ที่จะถวายเผาหลวงปู่ชอบโดยเฉพาะ
อ่า
แล้วทีนี้ ทาง ลูกศิษย์หลวงปู่ชอบอ่ะ ครูบาอาจารย์
ครับ
ก็เลย วิทยุบอกตำรวจให้เราขึ้นมา
อ่า
ให้ขึ้นมาบนเมรุ
ครับ
แล้วเราก็ไป
อ่า
เราหลวงปู่คำผองก็บอกว่ากล้วย สัญญาอะไรกับหลวงปู่ชอบไว้
อ่า
ก็ให้ท่าน ทำให้จบซะ
อ๋อหลวงปู่อะไรบอกนะ
ต้องมาเผา
หลวงปู่คำผอง
คำผอง
ท่านมรณภาพไปแล้วลูกศิษย์รุ่นอาวุโสลูกศิษย์ที่เป็นรุ่นน้องของหลวงปู่บุญฤทธิ์
อ่า อ่า อ่า
ก็เลย เขาเปิดไอ้ตู้เผาน่ะให้ดู
ตู้เผา
ก็คือท่อนแขนท่านอ่ะอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ยอมไหมนะ
จากนี้ เหมือนแขนขวาโดนตัด คือทุกอย่างก็คือเป็นมือ
เออ
นิ้วก็คือ5 นิ้วเขี่ยเอาเหล็กเขี่ยมาดูนะ
ก็ยังครบ
เพียงแต่ว่าดำเป็นตอตะโกเป็น
ถูก
ครูบาไม่ได้วางดอกไม้จันทร์หรือยังไงทำไมถึงต้องมาเผา
วางแต่เรายังไม่ได้เผาเราไม่ได้เป็นคนเผาวางนี่วาง
วาง อ๋อวางทั่วไปแบบขึ้นไป
ก็
วางแบบ
ใคร
วางพร้อมกัน
ให้คนไป
ตายก็ให้เผากัน
อ๋อใครตายก็ให้เผากัน
ใครตายก็ให้เผากันน่ะ
อ๋อ
แล้ว ทีนี้ หลวงพ่อคำผองท่านก็เลยบอกเจ้าที่สำนักราชวังน่ะ ให้เอาไม้จันทร์
อ่าฮะ
มาให้เราแล้วเราก็
แล้วก็ต้องให้ครูบาเป็นคนเผาด้วย
ใช่เราก็เป็น
อ๋อ
คนขอเข้ามาแล้วก็บอกว่า
อ่า
มันจบสิ้นกันหมดทุกอย่างแล้วผมได้ทำหน้าที่ของผมสมบูรณ์แบบแล้ว
อ่า อ่าฮะ
เป็นก็ให้ดูกัน
เป็นก็ให้ดูกันตายก็ให้เผากัน
ตายก็ให้เผากัน ผมก็ทำหน้าที่สุดท้าย
อ่า
ก็โยน ท่อนไม้จันทร์3 ท่อนท่อนขนาดเนี้ย
ท่อนกันสามท่อนอ่า อ่า
ประมาณสักศอกหนึ่งโยนเข้าไปแล้วก็ไม้เขี่ยไปเอาไปกบทับแขน
ทับแขนอ่า
ประมาณ10 นาที
หมด
ไม่เลย
ไหม้เกือบหมดเลย
โอ
ก็ยืนดูกันอ่ะไหม้เกือบหมดเลย
้ โอเค
เจ้าที่สำนักราชวังเขาถึงปิดล็อก
อ๋อเป็นล็อก
เพราะไม่ให้ใครเข้าไปขโมยเอาอัฐิ
อ่าที่
เพราะอัฐิหลวงปู่ชอบนี่เห็นไปโชว์กันนะโชว์กันในเฟซในเว็บนะ
เห็นเนี่ย อ่า ในเฟซ
ไม่ใช่
อ๋อแล้วในตามวัดต่างๆอ่ะ
ฮะ
ตามวัดไอ้วัดกโสการามวัด
อันนั้นใช่
นั่นใช่ใช่ไหม
อันนั้นใช่เพราะว่าเราเป็นคนมอบให้หลวงพ่อทองเอง
อ๋อ
ให้ในวันที่เก็บอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ให้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองให้ไปเพิ่มอีก
อ๋อ
แล้วของวัดหลวงปู่เหรียญอ่ะสุธรรมเจดีย์น่ะ
อ๋อ
ก็ใช่
อ๋องั้นเดี๋ยวจะผ่าน
มีใครได้ไปบ้างคะ
ฮะ
หลวงปู่เหรียญ
มีใครได้ไปบ้าง
ก็มีหลวงปู่สุวัตสุวโจได้ไปอเมริกา
โอ
เจ้าคุณเพชรได้เจ้าคุณเพชรนี่เราเป็นคนฝากไปอเมริกาให้
้
แล้วก็หลวงปู่ เหรียญวัดหลวงปู่เหรียญ
อ่า
แล้วก็สมเด็จพระสังฆราชวร เพราะว่าท่านเป็นคนเป็นประธานในพิธี
อ๋อ ในพิธีอ๋อ้
ครั งนั้นอ่ะแล้วก็ วัดอโศการาม ที่อื่นไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็มันมีแบบหนึ่งนะ ไอ้ที่มันเป็นพุนๆคล้ายกระดูกอะนะมันไม่ใช่กระดูกนะมันเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่ง ที่ก็เป็นข่าวออกมาว่าฮือฮา
หลวงปู่ทวดและหลวงปู่ชอบ
พระธาตุหลวงปู่ชอบแตกทะลักมาจากเมน เวอร์นิยายแต่งเอา
อ๋อ
มันเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งถ้าของหลวงปู่ชอบเนี่ย คุณปิ๋วร้านร่มเงาอยู่ตลาดอตก.
อ่าฮะ
เขาเอามา หว่าน เพื่อ ไอตัวนี้เนี่ยมันจะค่อยๆละลายแล้วมันจะป้องกันเชื้อรากินรากหญ้า
อ๋อ
แล้วเนี่ยก็มาเก็บไว้ที่กุฏิเราหลายกระสอบ
อ๋อ
พอข่าวมาปุ๊บฮือฮาคนเนี่ยไปกวาดแทบจะเมนพัง
อ๋อ
แล้วก็บอกโอ้อยากได้เยอะไหมเราจะให้เป็นกิโล
แล้วตอนแรกอัฐิเป็นตอนที่เผาเสร็จปุ๊บก็เป็นเหมือนมนุษย์
ปุ๊บหลวงปู่ชอบก็จะแปลในวันนั้นเลย
โอเค
ส่วนแปลก็แปลมาให้เห็นใน
ไปละ
ไม่ต้องสั่งเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวช้า
วันนั้นเลย
แล้วเสด็จมาเพิ่มไหมคะ
เพิ่ม แต่ของอยู่วัดท่าแขกนี่เก็บไว้ นี่เป็นหลักศิลาจารึกของวัดนะ
ของวัดที่นี่
ของวัด เห็นไหมเนี่ย ตัวหนังสืออ่ะ ที่ว่า
อ๋อ
พวกกรมศิลปากรเขา มา ถอด
ถอดได้ไหม
เจ๊ติ๋วบังเลย
ที่มาของวัดเนี่ย สร้างวันไหนเดือนไหนปีไหนใครเป็นคนสร้าง
ออกไหมอ่านออกไหมอ่านออกไหม
อ่านออก ปิดบ่อน้ำนี้ไว้ตั้งแต่ปี2519
1944
นี่อันนี้เราก็จะ ฟื้นฟูขึ้นมาให้คนได้เห็น
ครับ
ตั้งแต่เราไปเห็นบ่อน้ำโบราณมาเนี่ยในอีสานนะ ที่นี่ถือว่าสมบูรณ์ที่สุด
อ๋อยังมีน้ำอยู่
มีน้ำมองเห็นน้ำเห็นไหมเนี่ยน้ำเห็นไหมเนี่ย
มองเห็น
เห็นน้ำเลย
อ๋อเห็นเห็น
อ๋อยังมีน้ำ
ถ้าแดดส่องเนี่ยเราจะเห็นน้ำนี่ใสเลย น้ำใสต่างจากน้ำโขงเลย
อ๋อ
มันจะใส